Never be what it was. Hands are shaking, 'cause now my future is crashing down on me. They try to kill me when I fought back. I cracked the skulls with a baseball bat. But justice will never make this right. I need to run and stay out of sight. And no choice, it was me or them. Now for a lifetime I'm condemned. I could forget my old set way of life. I go to prison or die by the knife.
โอเค สวัสดีทุกคนนะครับผม วันนี้จะมาเล่น Dagger คู่นะครับ แต่ว่าเป็น New Meta เนาะ ก็ต่อเนื่องจากคลิปเก่าๆ คลิปหนึ่งที่ผมเล่น Dagger ไปเนี่ยแหละ เป็น Dagger คู่ แต่ว่าเป็นสายปกตินะครับ ก็คือเก็บ stack และแทง ซึ่งอันนี้จะเป็น New Meta ที่ผมบอกว่ามันยืดหยุ่นกว่า จริงๆ มันคล้ายๆกับ Death Cleaver New Meta แหละครับ ก็คือหัวลบ buff เสื้อ Cleric หรือจะเสื้อ Assassin ก็ได้นะ แต่เวลาเจอคนใช้ skill พายุนะครับผม ถ้าเป็นเสื้อสายหนังจะเป็น skill พายุไฟนะสะท้อน damage นะครับผม แต่ว่าถ้าเป็นเสื้ออมตะเนี่ยก็จะได้ damage นะครับ damage จะแรงกว่าพวกเสื้อสายหนังนะ แต่ตัวจะบางกว่า แล้วก็ตอนที่เราอมตะเนี่ย damage เราเพิ่มขึ้นด้วย สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม อ่ะ แล้วก็เป็นตัว Dagger นะครับ Dagger ใส่ขั้นต่ำ tier หกนะครับ เพราะว่าจะมีครบทุก skill นะครับใน skill ที่สอง บางทีเราเจอตัว kite เดี๋ยวเราก็ต้องเปลี่ยนกลับไปเล่นแบบเดิมนะครับ ก็คือแบบนี้นะ ไอแบบปกตินั่นเองนะครับผม แต่ว่าถ้าเจอตัว trade เราก็จะใช้แบบนี้นะครับผม นี่เจอตัว trade เราใช้อย่างนี้นะครับผม ฟาร์มมอนก็แล้วแต่เลยนะครับ แต่ผมแนะนำอันนี้ แค่นี้นะครับ ส่วนยาที่พกไปจะมียาพิษ ยาเลือด ยา resist มีหมดนะครับผมทุกยา ก็พกไว้ทุกยา เดี๋ยวเจอตัวไหนก็สับเปลี่ยนเอานะครับ เจอตัวที่ทำ damage หนักๆ หรือว่าเราต้องการจริงๆเนี่ยใช้ resist เจอตัว kite ใช้ยาเลือดนะครับ หรือใช้ยาพิษก็ได้ถ้ามั่นใจนะครับผม ส่วนเจอตัว trade ปกติก็ยาเลือดก็ได้ ยาพิษก็ได้ resist ก็ได้ อันนี้แล้วแต่เลยว่าอยากได้อะไรแนวไหนนะครับผม ตามนี้เนาะ อาหารเป็นสตูธรรมดาครับ เพิ่ม damage ผ้าคลุมเป็นไฟฟ้านะครับ รองเท้าถ้าใครไม่มีตังค์นะครับ ไม่ต้องใส่คู่นี้ อันนี้เป็นรองเท้า meta นะครับ ใช้ได้ทุกสายเลย แต่ถ้าไม่มีตังค์ใส่รองเท้าอะไรก็ได้ แล้วใช้ skill วิ่งอันอันแรกนะครับเนี่ย run ธรรมดาเนี่ยแหละ โอเคนะครับผม ตามนี้ไป เดี๋ยวไปลุยกันนะครับ โอเค ก็เจอคนแล้วนะครับผม เดี๋ยวผมจะ ถ้าเจอตัว trade นะครับ เราจะใช้ skill เป็นแบบนี้นะครับผม แต่ถ้าเจอตัว kite เราจะกลับมาใช้แบบนี้นะครับ ก็คือแบบเก่านั่นเอง ก็อันดับแรกเนี่ยให้เราเซตเป็นแบบเจอตัว trade ไว้ก่อนนะครับผม แล้วเดี๋ยวถ้าเจอตัว kite เราค่อยวิ่งหนีไปเปลี่ยนนะครับผม ซึ่งก็จริงๆแล้วถ้าเอาชัวร์เลยเนี่ยคือใช้ skill สองเป็นปามีดก็ได้นะ จะได้หนีง่ายขึ้นนะครับ แต่ว่าไม่เป็นไร ผมว่าผมไม่อยากจะแบบเสียเวลามากขนาดนั้นนะครับผม เดี๋ยวเจอตัว trade เราหาวิธีแล้วได้ไปก็ได้ โอเคเขาอยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าเห็นเขาก็ได้ก่อนก็ดีนะ อ่าเป็นวอลโบนะครับผมตัว kite โอเคอย่างนี้วิ่งเลยนะครับผม รีบจำเลยนะครับ ได้เวลาเปลี่ยนครับผม ว้าแย่จัง ยังจะได้เล่น New Meta ให้ดูไหมเนี่ยเจออย่างนี้ นะครับผมเดินมาให้เขาไม่กล้าตามก็ได้นะครับผม แอบตรงนี้จะไม่โดนตีนะครับ นี่ถ้าแอบอยู่ประมาณนี้ถ้าเขาไม่กล้าตามก็สวยเลย ของ map นี้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราได้เวลาเปลี่ยน skill โอเคเจอตัว trade นะครับเปลี่ยนเป็นแบบนี้ไอ้เจอตัวไคนะครับเปลี่ยนเป็นงี้แล้วก็ skill สองเป็นพายุไฟนะครับส่วนลบ buff ยังใช้ได้อยู่เหมือนเดิมนะครับ โอเคมาละ ปึ๊บโอเค <laughs> เขาก็ไม่กล้าเข้ามาว่ามันมีมอนเขาเลยไม่กล้าไง ไปแล้วครับผม โอเคโดนขัดนะครับ เฉาะไปหนึ่งที สวยนะครับผมเมื่อกี้เราโดนขัด skill นะครับแต่ว่าผมยังพร้อมอยู่ อ่ะยืนรอ ยืนรอด้วยมีการยืนรอด้วย โอเคเดี๋ยวหลบดึงก่อนนะครับเดินเข้าไปใกล้ๆนะครับแล้วก็เดินหักนะครับจะไม่โดนดึงเนาะอันนี้คือวิธีวิธีการหลบดึงตัวฮุกนะครับผม โอเค ชาร์จเลยนะครับผมวิ่ง เฮ้ยโอ้โหใช้ผักว่ะ แย่ โหเอาว่ะผมไม่คิดว่าเขาใช้ผักนะ สวยเลย เก็บ stack ใหม่นะครับรอเขาโผล่มานะ ฮึบแทง โอเค ตายไหมติด bleeding ตายสวย โอเคประมาณนี้นะครับถ้าสมมุติว่าเจอเอาง่ายๆคือถ้าเราเจอตัวไคอะตัวที่ต้องวิ่งหนีเรานะครับผมให้เราเปลี่ยนกลับไปเล่นสไตล์เดิมแบบที่ผมเล่นในคลิปเก่านะครับก็คือสายปกติของมันนะครับผมเพราะว่าถ้าเล่น trade เนี่ยเราไม่ได้จ้วงเขาแน่ๆนะครับผม โอเคตามนี้เนาะ โอเคเจอคนแล้วนะครับผมผมลืมอธิบายไปเลยว่าเสื้อน้ำแข็งทำอะไรได้นะครับเสื้อน้ำแข็งคือเมื่อเรากดแล้วนะครับเราจะได้กัน damage นะครับแปดวิแล้วก็สะท้อน damage อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมรวมถึงถ้าใครโจมตีเราเนี่ยเขาจะติด slow ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยซึ่งตอนเจอวอลโบเนี่ยผมเปลี่ยนเป็นเสื้อน้ำแข็งเพราะว่าถ้าเป็นอมตะเนี่ยมันใช้ไม่คุ้มนะครับเพราะวอลโบมันไม่ได้ตีต่อเนื่องอ่ะมันมีแต่ skill shot แบบช็อตเดียวมันใช้อมตะกันไม่ได้นะครับผม เนาะประมาณนั้นนะครับผมก็เลยใช้เป็นเสื้อน้ำแข็งนะครับโอเค ทีนี้เรามาดูคนที่จะมาฆ่าเรานะครับเดี๋ยวผมเคลียร์มอนก่อนนะ อ่าถ้าเราใช้ skill หนึ่งเป็นเนี่ยเฉาะอย่างเงี้ยมันก็เหมือนการเก็บ stack นะครับผมให้เราเฉาะไปที่ศัตรูนะครับสามครั้งจากนั้นใน ulti เราจะแรงขึ้นเหมือนกับเราใช้ skill เก็บ stack skill เนี่ยครับสามครั้งนะครับผมเหมือนกันเนาะแค่เปลี่ยนจากอ่าเก็บ stack เป็นแบบเราต้องเฉาะฝ่ายตรงข้ามสามครั้งนะให้ติด stack เจาะเกาะเนี่ยสามครั้งนะครับผมอ่าสำหรับใครที่งงนะว่าแบบว่าอ่าถ้าไม่ใช่เก็บ stack แล้วมันจะเฉาะแรงได้ยังไงก็คือเนี่ย skill นี้ทำงานอย่างนี้นะครับผมเฉาะไปปุ๊บหนึ่งเห็นปะเนี่ยมันจะมีขึ้นตรงเนี้ยตรงมอนอย่างเงี้ยปุ๊บเจาะไปปุ๊บสองมันก็จะขึ้นเป็นสองชาร์จนะครับแบบนี้แล้วพอชาร์จที่สามเราก็จะเสาะทุยพอชาร์จที่สามเราก็จะเฉาะแรงปกตินะครับเหมือนผมจะเจอแล้วแป๊บนึงนะ ไป อยู่ทางนี้นะครับเฮ้ยกดผิด สายอะไรเอ่ยหอกว่ะ ลบ buff เฉาะ โอเคยังไง เออเมื่อกี้ผมลบ buff เข้าไปนะครับเขาก็เลยทำอะไรผมไม่ได้นะครับผมไปละครึ่งหลอด ยังไม่ได้เฉาะเลยนะเนี่ย เอา buff มาละ buff มาละยังไงกล้าสู้หรือเปล่าไอ้หนุ่มกล้าสู้หรือเปล่าถ้าไม่กล้าสู้จะเอาแล้วนะจะวิ่งใส่แล้วนะ โอ้เมื่อกี้เขาปิงด้วยนะ แปะตาย <laughs> สวยครับผมประมาณนี้นะก็คือมาเห็นไหมเมื่อกี้ผมจะเฉาะไปแล้วนะครับจริงๆเมื่อกี้ผมยังเฉาะไม่ครบสามนะผมเฉาะไปแค่สองนะครับแล้วก็ผมก็อันติเลยเพราะว่าผมเห็นว่าเขาเลือดน้อยแล้วอะเลยไม่ต้องครบสามก็ได้นะครับไม่ต้องให้มันแรงสุดก็ได้ เขาโดนไปแล้วครับครึ่งหลอด ผมกดลบ buff ใส่ไปเขาเลยไม่กล้าสวนในช็อตแรกที่เขากำลังชาร์จ skill อยู่ผมลบ buff ไปแล้วนะครับผมประมาณนี้นะ เยี่ยมเลย <laughs> ตัวนี้ได้มาง่ายมากชิวๆนะครับผมโอเคเดี๋ยวไปดูต่ออีกสองตานะครับ โอเคเจอคนแล้วนะครับไป เดินก็ระวังตรงมอนกับอกกับดักด้วยนะครับเพราะว่าถ้าเราเดินไปแล้วเราเลือดอย่างเงี้ยถ้าเราเดินไปเจอคนพอดีนะอันนี้คือซวยนะครับผม จะซวยจัดเลย นะครับต้องระวังดีๆก็พยายามเคลียร์ๆนะครับอย่าพยายามเดินผ่านนะผมแนะนำให้เคลียร์นะแต่ก็อย่าเคลียร์ในที่ที่แบบว่าศัตรูเข้ามาหาเราได้ง่ายๆครับคือเคลียร์ก็ต้องคิดทางหนีไปด้วยตอนศัตรูมาเงี้ยเผื่อเราเลือดน้อยเงี้ยครับ เราเคลียร์ก่อน โอเคผมเคลียร์ตัวนี้เสร็จปุ๊บ โผล่ทางเนี้ยมันจะเป็นทางโล่งแล้วซึ่งเขาไม่น่าอยู่ทางนี้นะครับเพราะว่าเขาเคลียร์มอนมาที่ฝั่งขวาซึ่งแปลว่าเขาจะอยู่ขวาทางนี้นะครับผมซึ่งผมน่าจะต้องไปทางนี้ก็จะเจอพอดี ถ้าเขายังอยู่นะ แต่ผมเดาว่าเขาก็ยังอยู่แหละ อึ๊บโอเค นี่ครับตรงหน้าเนี่ย ถ้าเขาเห็นไอ้ตัวส่องแมปเขาก็น่าจะเดินมารอละ นี่ไงจริงด้วย โอแบร์เพา ล้าง buff ครับสวย เมื่อกี้โดนเปิดก่อนแล้วผมใช้สมาธิผมเลยไม่ได้พูดนะว่าผมทำอะไรไปบ้างแต่ว่าอ่าเดี๋ยวผมจะสรุปให้นะครับคือเขากระโดดมาฟันผมผมก็เลยกดเกาะนะครับผมเพื่อรับ damage จำนวนมากนะครับผมแล้วก็จากนั้นบวกกันไปสักพักนึงเนี่ยเขากดดูดเลือดผมก็ใช้หัวนะครับล้าง buff ดูดเลือดเขาเพื่อไม่ให้เขาดูดเลือดนะครับผมแล้วก็ปิดด้วย ulti นะครับผมประมาณนี้ เกือบนึกว่าจะนึกว่าจะร่วงซะแล้วเมื่อกี้นะ โอเคครับผมเจอคนแล้วแล้วก็เป็นรอบสุดท้ายละอ่ะสี่รอบนะครับตามปกติเดี๋ยวคลิปจะยาวไปนะโอเคก็เราเจอเทรดมาสองนะครับแล้วก็เจอไคหนึ่งนะเดี๋ยวมาดูว่ารอบนี้จะเป็นเทรดหรือใครนะครับถ้ารอบนี้เป็นใครก็ได้ดูใครโอ้ชิบหายละได้ดูใครอ่ะใครอ่ะไม่รู้อ่ะอยู่ตรงปลายทางนะเมื่อกี้ใครก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวเราเดินล้อมาทางนี้ก่อนแล้วกันนะเข้าไปแล้ววะ เขาคงอยากจะสู้กับผมที่ลานกลางแหละอืม มั้ง แต่เขาเดินขึ้นไปแล้วนะผมไม่รู้ว่าเขาเล่นอะไรผมยังไม่รู้เลยเมื่อกี้เขาชื่อสกายอะไรหรือเปล่าสักอย่างนึงเมื่อกี้เห็นแบบๆไม่ใช่นี่หว่า อะไรอ่ะอ๋อ Trinity สามง่ามครับ โอเคถ้าเขากดตัวใหญ่ให้เราวิ่งหนีออกมาเลยนะครับผม อย่าไปสู้นะครับไม่คุ้มนะตอนเขากดตัวใหญ่ เฮ้ยใช้ฮุกด้วยเฮ้ย เอาว่ะ โอเคเขาใบนะครับผมให้เราถอยออกมานะครับ ปุ๊บ <laughs> เออเมื่อกี้ไอ้นี่เองอะเออเดี๋ยวโทรศัพท์ดังพอดี โอเคผมคุยโทรศัพท์เสร็จ <laughs> อ่าเมื่อกี้เนี่ยผมเฉาะไปแค่สองครั้งเองนะคือผมยังไม่ได้เฉาะครบสามเลยคือไอตัวเมื่อกี้มันมีทั้งใบมีทั้งตัวใหญ่ผมเลยต้องวิ่งออกเยอะไปหน่อยก็เลยเฉาะไม่ถึงสามสักทีแล้วก็รู้สึกว่าแบบแม่งผมก็จะตายแล้วผมเลยแบบเฉาะสองทีแล้วกันเท่ากับว่าผมเอา damage แค่สอง stat นะถ้าเฉาะไปสองทีมันก็จะแรงแค่เจ็ดร้อยนะครับผมตามนี้เนาะไม่ถึง หนึ่งพัน นะครับผม อ่ะ damage ก็ลดลงแต่นั่นแหละไม่เป็นไรยังไหวอยู่นะครับถึงจะแค่สองทีเพราะว่ามีดคู่เนี่ยมันเป็นน่าจะเป็น ulti ที่แรงที่สุดเป็นอันดับสองของเกมนะครับถ้านับแบบคิดเดียวนะแบบตุ้มเดียวนะมีดคู่คือ ulti ที่แรงที่สุดเป็นอันดับสองของเกมละอันดับหนึ่งก็จะเป็น Curse มือเดียวนะครับผมอันดับสามก็จะเป็น crossbow zoom เนาะซึ่งนั่นแหละด้วยความแรงของมันเนี่ยมันแรงในตัวอยู่แล้วก็สองสองครั้งก็หายแล้วถ้าคนใส่เสื้อผ้าแบบเมื่อกี้นะผม โอเค ก็เป็นตามนี้ครับ Dagger Pair สาย trade ข้อดีคือสามารถเปลี่ยนเป็นสามารถเปลี่ยนเป็นสายนี้ได้ก็คือสายเก่าเมื่อเจอตัว kite นะครับผมโซนเกาะจะใช้เป็น shield เนี่ย shield frost shield เกาะน้ำแข็งหรือว่าอมตะก็ต้องดูอีกทีว่ามันเป็นตัว kite ประเภทไหนถ้าเป็นบาดอนเนี่ยเราใช้อันนี้นะครับผมใช้อมตะเนาะถ้าเป็น mage ถ้าเป็น mage ใช้อมตะก็ได้หรือ frost shield ก็ได้อันนี้แล้วแต่ความมั่นใจนะครับผมอ่าอะไรอีกอะโอเคผมนึกไม่ออกเอาเป็นว่าตามนั้นแล้วกันนะครับผมส่วนลบ buff นี่ก็ปกติเนาะเวลาเรา trade นะใช้ลบ buff อยู่แล้วเจอตัว trade ก็ใช้อย่างนี้นะครับผมโอเคเนาะตามนั้นนะครับไปละไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ
Time is running short. I go on foot as my last resort. Running harder, faster than before, until my legs and feet are sore. Life will never be what it was. My mind is shaking, 'cause now my future.